สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้นะคะเด็กๆก็มาพบกับคุณครูฟิล์มนะคะ และในวันนี้คุณครูฟิล์มเนี่ยจะพาเด็กๆมาเรียนรู้จากตัวอักษรภาษาอังกฤษนะคะ ซึ่งตัวอักษรสำหรับคลิปวันนี้ก็คือตัวนี้ค่ะเด็กๆ เด็กๆเคยเห็นบ้างไหมคะ อ่าถ้าเด็กๆยังไม่เคยเห็นนะคะ คุณครูฟิล์มต้องขอบอกก่อนเลยว่า ตัวนี้นะคะเราจะเรียกว่าตัว A อีกรอบนึงนะคะ ตัว A ค่ะเด็กๆ และนอกจากนี้นะคะวันนี้นะคะ คุณครูฟิล์มก็จะพาเด็กๆนะคะมารู้จักวิธีการเขียนตัว A และนอกจากวิธีการเขียนนะคะ ยังมีวิธีการอ่านและคำศัพท์ที่ขึ้นต้นด้วยตัว A นะคะ มาค่ะ เรามาเริ่มที่การฝึกเขียนตัว A กันเลยนะคะ ก่อนที่เราจะฝึกเขียนเนี่ย คุณครูฟิล์มต้องขอให้เด็กๆนะคะนำกระดาษที่ไม่ใช้แล้วหรือสมุดอะไรก็ได้ค่ะ ขึ้นมาเพื่อที่จะลองหัดเขียนไปพร้อมๆกับคุณครูฟิล์มนะคะ มาค่ะเด็กๆ เรามาเริ่มจากตัว A พิมพ์ใหญ่กันเลยนะคะ ตัว A พิมพ์ใหญ่เนี่ยเด็กๆจะลองสังเกตนะคะ เส้นปะแล้วก็ดูลูกศรนะคะ แล้วก็ดูตัวเลขนะคะ มาค่ะ เราจะเริ่มเขียนที่เลขหนึ่งกันเลยนะคะ ซึ่งเลขหนึ่งเนี่ยจะอยู่ทางด้านซ้ายมือนะคะ เริ่มจากจุดนี้นะคะ เด็กๆเด็กๆก็จุดปุ๊บเด็กก็ลากลงมาเลยอ่าลากลงมาลากเป็นเส้นตรงแนวเฉียงนะคะ อันนี้จะเป็นเส้นทางซ้ายมือนะคะ พอเสร็จแล้วเราจะไปเขียนเส้นทางขวามือกันต่อนะคะอ่าแล้วก็ทำเหมือนเส้นซ้ายมือเลยค่ะเด็กๆแล้วก็จุดไว้แล้วก็ลากลงมาเป็นเส้นตรงแนวเฉียงนะคะ พอเสร็จเส้นนี้ปุ๊บเราก็จะมาขีดเส้นตรงกลางนะคะ ระหว่างเส้นซ้ายมือกับขวามือนะคะ โดยเราเนี่ยจะเริ่มจากขีดจากด้านซ้ายไปขวานะคะ เป็นเส้นตรงนะคะเด็กๆอ่าแล้วก็ขีดปั๊บค่ะ อันนี้นะคะพอเสร็จปุ๊บเด็กๆก็จะเห็นเป็นตัวอักษรตัว A พิมพ์ใหญ่นะคะเด็กๆ และเราก็จะไปรู้จักวิธีการเขียนตัว A พิมพ์เล็กกันต่อเลยนะคะเด็กๆ ตัว A พิมพ์เล็กเนี่ยเราจะเริ่มจากตรงนี้นะคะเด็กๆ แล้วก็จุดมา และเราก็ขีดลากเป็นเส้นโค้งนะคะเด็กๆ โค้งลงมาเรื่อยๆ โค้งลงมาปุ๊บ เราจะอยู่ที่ตรงนี้นะคะ แล้วก็เราก็จะไปเริ่มจากข้างบน แล้วก็ขีดเส้นตรงลงมานะคะเด็กๆ แล้วจนถึงตรงนี้ค่ะ อันนี้นะคะก็คือตัว A พิมพ์เล็กนะคะเด็กๆ มาค่ะ เดี๋ยวเราจะลองฝึกเขียนกันอีกรอบหนึ่งนะคะ เราจะเขียนพร้อมกันเลย ระหว่างตัว A พิมพ์เล็กกับ A พิมพ์ใหญ่นะคะ มาเราจะเริ่มที่ตัว A พิมพ์ใหญ่กันเลยนะคะ เขียนยังไงนะ เขียนงี้แน่เลย ลากลงมาเส้นซ้ายมือ ลากข้างบนเส้นขวามือเป็นเฉียงๆ แล้วก็ขีดตรงกลางจากซ้ายไปขวา อ่า แล้วก็ตัว A พิมพ์เล็กก็จะเขียนตรงนี้ ลากลงมา ลากเป็นเส้นโค้ง ปุ๊บ แล้วก็ลากเส้นนี้ลงมา นี่คือตัว A พิมพ์เล็กนะคะเด็กๆ มาค่ะ พอเด็กๆนะคะ รู้จักวิธีการเขียนตัว A แล้วนะคะ เราก็จะมารู้จักวิธีการอ่านออกเสียงตัว A กันนะคะ ซึ่งตัวนี้นะคะเราจะอ่านว่า แอะ แอะ พร้อมกันค่ะเด็กๆ แอะ แอะ ค่ะเด็กๆ พอเด็กๆนะคะ รู้จักวิธีการเขียนและวิธีการอ่านออกเสียงแล้วนะคะ และในช่วงสุดท้ายนี้นะคะ เราก็จะมาดูคำศัพท์ภาษาอังกฤษนะคะ ที่ขึ้นต้นด้วยตัวอักษรตัว A กันนะคะ เดี๋ยวเราจะมาอ่านไปพร้อมๆกันเลยนะคะ หรือว่าอ่านตามคุณครูฟิล์มทีหลังก็ได้ค่ะ มาเริ่มที่ภาพแรกกันเลยนะคะ เด็กๆเห็นไหมคะ ภาพนี้คือภาพอะไรเอ่ย อ่า เป็น แอปเปิล ใช่ไหมคะ เราจะมาอ่านภาษาอังกฤษกันนะคะ เริ่มเลยค่ะ อ่านเป็น แอะ แอะ apple แอะ แอะ apple ก็คือ แอปเปิล นั่นเองนะคะ ไปค่ะ เราไปภาพที่สองกันเลยนะคะ อ่า ตัวนี้คือตัวอะไรคะเด็กๆ คุณมดใช่ไหมคะ มดเนาะ เราก็จะอ่านว่า แอะ แอะ ant มด แอะ แอะ ant มด มาค่ะ พร้อมกันอีกรอบนึงนะคะเด็กๆ แอะ แอะ ant มด ค่ะเด็กๆ มา ตัวต่อไป ต่อไป ตัวนี้คือตัวอะไรเอ่ย อ่า จระเข้ใช่ไหมคะ มาค่ะ เราจะมาลองอ่านกันนะคะเด็กๆ แอะ แอะ alligator จระเข้ แอะ แอะ alligator จระเข้ค่ะเด็กๆ มาภาพสุดท้ายแล้วค่ะเด็กๆ ภาพนี้เด็กๆเคยเห็นไหมคะ อ่า นั่นก็คือเครื่องบินนั่นเอง เราจะมาลองอ่านภาษาอังกฤษของคำว่าเครื่องบินกันนะคะ เริ่มเลยค่ะเด็กๆ แอะ แอะ airplane เครื่องบิน แอะ แอะ airplane เครื่องบินค่ะเด็กๆ สำหรับวันนี้นะคะ เด็กๆก็ได้เรียนรู้เกี่ยวกับตัวอักษรตัว A ที่อ่านออกเสียงว่า แอะ ไปแล้วใช่ไหมคะ ค่ะสำหรับวันนี้นะคะ คุณครูฟินต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ บ๊ายบายค่ะเด็กๆ